บ้านหลังนี้เหรอคะก็อุปสรรคก็ใช้ได้นะแต่มันแค่ส่วนตัวเราอะค่ะก็กว่าจะได้มาเนาะก็นานหลายเดือนเหมือนกัน แต่ว่าก็คือเราก็เต็มที่อะค่ะเพราะว่าเราชอบบ้านหลังนี้เตรียมตัวคือเราก็หาบ้านที่บอกกับเราเนี่ยหามาสักระยะหนึ่งค่ะประมาณปีหนึ่งได้แต่พอแบบมันไม่ยังไม่เจอพอมาเจอบ้านหลังนี้แล้วเราโอ้โหโอเคว่าเราชอบด้วยแล้วก็เราคิดว่าเหมาะกับตัวเรา
อืม อืม
ก็ถามว่าอุปสรรคมันอยู่ที่ตัวเราอะค่ะแต่บริษัทก็โอเคค่ะดูแลดี
อืม
ค่ะบ้านมือสองคือมันถึงว่ามันเป็นบ้านที่ถึงจะเป็นบ้านที่เป็นมือสองเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเรารีโนเวทมายังไงเนาะแล้วก็อยู่ที่ว่าเราอยู่แล้วเราโอเคกับบ้านมันแค่ไหนเนาะก็ อยากให้ลองมาติดต่อกับทางsbuyhome ดูว่าตรงนี้เขามีบ้านให้เลือกเยอะเนาะแล้วก็เขาดูแลบริการดี